ช่วงเมนูน่าหม่ำ สนับสนุนโดยน้ำมันรำข้าวไรซ์ลี่
ขอต้อนรับเข้าสู่ช่วงเมนูน่าหม่ำนะคะ ซึ่งมาพร้อมกับเมนูแสนอร่อยให้กับเด็กๆ แน่นอนนะคะ แต่วันนี้ซินดี้ไม่ได้มาคนเดียวค่ะ ขอต้อนรับคุณลิซ่าอลิซาเบธแซดเลอร์ค่ะ
สวัสดีค่ะพี่ซินดี้สวัสดีคุณผู้ชมค่ะ
สวัสดีค่ะ ต้องบอกว่านี่เพิ่งคลอดไปแค่ สอง เดือนเอง
ใช
ก่ลับมาแบบเหมือนเดิมแล้วทำงานแล้วเก่งมาก
ทำงานซะแล้ว
ๆเลยโอเค
โอ้ขอบคุณค่ะ
วันนี้เนี่ยเราจะมาทำเมนูน่าหม่ำจริง
ค่ะ
ๆ แล้วเหมาะสำหรับวัยคิด เมนูของเรามีชื่อว่าลูกบอลตำลึงค่ะ
ทำอะไร
ก็คือนี่ค่ะผักตำลึงเนี่ยจะบอกว่า
ค่ะ
โอ้โห อุดมไปด้วยวิตามินด้วย แล้วก็เบต้าแคโรทีนแฮม
เพิ่มเนื้อสัตว์หน่อย
ค่ะเกล็ดขนมปัง
ค่ะ
แป้งสาลี ไข่ไก่ เกลือปรุงรสนิดหน่อย แล้วก็มอสซาเรลล่าชีส้
โอ
รบกวนลิซ่าผสมชีส
ค่ะวันนี้ขอเป็นลูกมือ
ไข่ไก่
โอเคค่ะ
แล้วก็สักช้อนโต๊ะหนึ่งช้อนโต๊ะเป็นแป้งสาลีนะคะเพราะเดี๋ยวเราจะมาปั้นเป็นลูกบอลกันค่ะ
โอเค งั้นใส่ โอ้ยดูไปดูเหมือนเมนูอาหารอิตาเลียนเลยนะคะเนี่ย
อืมไฮโซของเราเมนูน่าหม่ำของเราเห็น
นะ มีชีสมีแฮม อย่างนี้เนื้อสัตว์สมมติถ้าลูกแบบไม่อยากทานแฮมก็
โอเค ปลาก็ได้ค่ะซินดี้เลือกใช้น้ำมันรำข้าวค่ะ เพราะว่าในน้ำมันรำข้าวนั้นมีวิตามิน และก็สารอาหารตามธรรมชาติอยู่หลายชนิด ทั้ง oryzanol phytosterol และก็วิตามิน อี เป็นการเพิ่มคุณค่าทางโภชนาการให้กับอาหารของลูกน้อยค่ะ
ร้อนแล้วอู้ส่วนผสมมันลงตัวมากนะมันมีทั้งผัก มีเนื้อสัตว์ด้วย
ใช่ ใช่ค่ะ ครบเลยกัดไปมีความ
สนุกเลยเมนูนี้
หนืดหนืดเยิ้มๆของชีส
เนาะสนุกด้วยได้ประโยชน์ด้วย
ใช่ ชึบเรียบร้อยโอ้โห อร่อยมาก
อืม เอากลับบ้าน
คุณแม่คะ ไม่เป็นไรตรงนี้เรามีอยู่
อืม
ถือว่าผ่านนะคะสำหรับเมนูลูกบอลตำลึงของเรา
อร่อยอ่ะ
วันนี้ต้องขอขอบคุณลิซ่ามาก ๆ เลย ได้ข่าวว่าไปถ่ายปก
ค่ะ
Modern Mom ด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ เป็นงานแรกของคุณแม่กับอลิสเลยค่ะ
อลิสไปด้วยไอ
มาที่ Modern Mom เลยก็
้จะได้ชมความน่ารักของ
ฝากติดตามผลงานด้วย
ได้เลยค่ะ ต้องขอขอบคุณมาก ๆนะคะวันนี้เย้
ขอบคุณพี่ซินดี้ด้วย ขอบคุณผู้ชมด้วยค่ะ
และแน่นอนค่ะก็ต้องขอขอบคุณเมนูจากนิตยสารรักลูกและคอตโต้ที่เอื้อเฟื้อสถานที่ในการถ่ายทำในวันนี้ค่ะสำหรับช่วงหน้าสาระจานโปรดไปพบกับคุณหมออ้อมวันนี้จะมาแนะนำเกี่ยวกับสารอาหารที่อยู่ในใบตำลึงค่ะ ไปพบกันเลยค่ะ
ร่วมสนุกกับน้ำมันรำข้าวไรซ์ลี่เพียงตอบคำถามว่าสัปดาห์นี้คุณซินดี้นำเสนอเมนูอะไร พิมพ์หนึ่งบอลตำลึง พิมพ์สองบอลผักโขม ส่ง เอส เอ็ม เอส มาตามหมายเลขข้างล่างนี้ สิบท่านแรกที่ตอบถูก รับไปเลยของรางวัลจากน้ำมันรำข้าวไรซ์ลี่